อ
น่ากินมากเลย
เออ สดๆจากต้น
พริกด้วยแล้วยังมะนาวเดี๋ยวเราไปเก็บมะนาวต่อนะน้องเต็มเตียนี่ อ้าวโอเคเลยโมโอ้
ต้มอะไรคะต้มอะไร
เอิงจรู
กระดูกหมู อ่าใส่ใบ
ใส่ใส่
ถุงมือ
อมจะรุ่ยติดเลยนะ
หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะคะ สวัสดีพี่ป้านาอาทุกๆคนนะคะ สวัสดียามเช้าๆจากเมืองสุรินทร์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ และแล้ววันนี้ที่รอคอยนะคะ สิบเจ็ด ปีให้หลังนะคะ Opening พี่เบิร์ดเลยค่ะ วันนี้นะคะ และแล้ววันที่ครอบครัวของเรารอคอยก็มาถึงเนาะอ่าวันนี้เราจะมาทำการรื้อย้ายบ้านหลังเก่ากันค่ะ
ไม่มีลูกค้าเลย
เออ สบายจีละอคนเจ้า บ้านเลยเจ้เออ มาฮบต้องเอาเรื่องนี้ให้
<laughs>
ทุกคนเลยคงจะสงสัยว่าคุณลุงกับคุณป้าท่านนี้เขาคุยภาษาเขมรเนี่ยเอ่อแล้วเขาทำอะไรกันตรงนี้นะคะ ก็อ่าเป็นการนะคะเส้นนะคะไหว้เนาะอ่าขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะ แล้วก็ศาลพระภูมิอ่า แม่แม่ผีบ้านผีเรือนนะคะว่าเราขออนุญาตทำการรื้อย้ายบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะว่าหากเราบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางนะคะศาลพระภูมิ อ่าผีบ้านผีเรือนแล้ว การรื้อบ้านของเราก็จะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหรือสิ่งเลวร้ายอันใดมาเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังทำการรื้อขนย้ายบ้านนั่นเองค่ะ
พี่เขา
ต่อมานะคะสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดนั่นก็คือการเก็บสายไฟหรือสายไฟให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของช่างและก็ <laughs> ทุกๆคนเนาะอ่า น่ะก่อนที่บ้านหลังนี้จะกลายเป็นอดีตไปเนาะพวกเราก็ขอมาเซลฟี่ถ่ายรูปกันเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำกันนิดหนึ่งค่ะทุกคน
อมจะรุ่ยติดเลยนะ
หนึ่งสองสามถ่ายแล้วถ่ายอีกก็ได้
จะต้องยก
พระเอกพระเอก
นี่พระเอกสมัยรุ่นสมบัติเมธานี
พระเอก
ปรับของไอ้โน่ฟ้อง
เป็นลุงเป็นพี่ชายของแม่นะคะคุณลุงคนนี้
เป็นสมัยวิไลศักดิ์
คนนี้ก็เป็นพี่สาวของแม่ค่ะ อันนี้เขาตะคลานตามกันมาสองคนนี้
เมื่อเมื่อประมาณเจ็ดสิบปีที่แล้วนะ
อ่ะอ่ะจองพี่น้องอ่ะ อ่ะ จองพี่น้องจองนำ
ช่างไฟก็ทำบ้านโน้นไป บ้าน พี่สาว อ้าว ตอนนี้นะคะ ช่างนะคะ คุณลุงกับ ลูกพี่ลูกน้องนะคะทำการรื้อฝาบ้านมาทีละชิ้นสองชิ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยช่างกันคนละไม้คนละมือเนาะ วันนี้ขอบอกว่าร้อน สามสิบแปด องศาค่ะ คือดิฉันมาดามเมียฝรั่งนะคะ ถนัดแต่ขัดส้วมอยู่บ้านคนรวยค่ะ เปิดแอร์นะคะ ถึงไม่เปิดอากาศก็เย็นสบายค่ะ แต่ดิฉันกลับมาเมืองไทยนะคะ ดิฉันจะต้องมารับบทเป็นอีแจ๋วนะคะ อยู่บ้านนอกคอกนาแถมอากาศก็ร้อน โปรดสังเกตหน้าตาของดิฉันค่ะ
I sound really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어.
เศษตะปู เอาไปชั่งกิโล
I can control. I miss you, baby. 넌 좀 더 빨리 널 잊어야만 해.
ไปเลี้ยงไม่ใส่ถุงมือเหรอคะ ไม่ใส่ถุงมือเหรอ อยากซักผ้าไหม
อ้าวโอเคเลยโมโอ้
เดี๋ยวไอ้ ไอ้รอแต่จะเสร็จไหมบ้านหลัง
หอม
เออแอง
เอออ่ะโอเค
โอเค นู่นนู่นเจียนเด้อนู่นเจียนเด้อ
จนอุ้ย
ตากลอง
โอ้ตากล่องจนจาน
I sound really fine. 잊었다 생각했는데
ทำไมจะข้ามหมด
추억이 잠시 널 떠올린 거야. Sound really
ช่างสองคนวันนี้ทุกคน มีสองหนอ
I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아. 우리 헤어졌던 수요일 밤이
อาหาร เออเผ็ดอาหารมื้อเที่ยงวันนี้ก็คือ
ส้มตำ
ตำบักหุ่ง
รุสันเจ้า
รุรุ
โปรดสังเกตคนเก็บนี่ไง
รอด
โอ้เนี่ย
สดสดจากต้น
เอาลูกไหนดี
เออเอาลูกนั้นแหละเจ๊เรากินหลายคนเออ
ลูกนี้เนาะ น่ากินมากเลย
เออสดสดจาก
밤이 기억나지 않게
อ่าค่ะกีตาร์มาแล้วค่ะ อุ้มจะบอกว่า พี่ดาแกขอค่าตัวแล้วค่ะทุกคนค่ะยังไม่ได้ล้านวิวเลยยังไม่ได้ล้านวิวเลยขอค่าตัวแล้วเดี๋ยวไปดูนางเก็บมะนาวกันมาจ้ะมามามา เฮ้ยสดๆจาก
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의
สดๆแล้ว
밤이 기억나. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나
จะแบบ
เออกล้วยสวยอยู่เออ
เออ
อัน
เออ ป้าโซ
ขนมกี่จ้องเจงดี
ป้าโซอยากมีส่วนร่วมตลอด เจดาไปทำอะไรคะวันนี้
เบลำปื้อ
เก็บใบมะขาม
เบลำปื้อเบลำปื้อซึ่งโอจังจรู
ใส่กระดูกหมู
อืม
บ้านอุ้มเขาก็จะกินแบบนี้แหละทุกคนเนาะแบบ กินแบบเสาะกราวอ่ะแบบบ้านนอกแบบง่ายๆเนาะเจดาเนาะ
อืม โสกราวโสกราวเป็นอย่างนี้เลย
เสาะกราวเสาะกราวแปลว่าชนบทหรือบ้านนอกนั่นเองน้องวัวมาอีกแล้วนั่น
อืม
ไอตัวนี้มาอีกแล้วเที่ยงให้ช่างวันนี้
เหนียว เอามือสั่น
อะไรคะเปิดสิคะอันนี้คือการ
บานเลย
นึ่งข้าวเหนียวแบบบ้านนอก แบบชนบทชนบท
กลับ
นี่
กลับก่อนเดี๋ยวกลับก่อน
อ่านี่ เดี๋ยวจะกลับโชว์วิชาให้ดูเขาต้องอย่างนี้นี่
เอากลับไปดู เออ
นี่
อ่า สวยไหม
อืม
ก็ต้องคนมาคน
ดักคนเซ
เออ
ติดไว้
เถื่อน
บางคนเออเอือดไหมนาทายน้ำเดือดไหมอ่ะเริ่ม
น้ำเดือดน้ำเดือดน้ำเดือดแล้วโอ้โหอันนี้ต้มอะไรคะต้มอะไร
อ่ะปละเลย
อังจรู
กระดูกหมูอ่าใส่ใบมะขาม
ใส่ใส่ลำปื้นลำปื้น
ไปไหมครับ
น้ำปืน
เดี๋ยวปิดฝา
ลงเพื่อนลงเพื่อนอย่างเงี้ย
เฮ้ย
จบ ดาวลังเลิศเลย ก่อนหน้านี้สิบนาทีทำได้น้องเชาะเลย
เออ พนักงานฝนตกแล้ว ฝนตกฝนตก ออกมาแล้ว ฝนกำลังจะมา
เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศเป็นตาย้านมากเลย น่ากลัวมากค่ะทุกคน
ช่างไฟมาเดินบ้านนู้นสองวันแล้วยังไม่เสร็จ วันนี้วันที่สามแล้วเนี่ย น่าจะวันที่สี่ช่างก็ยังทำงาน
อ่าวันนี้นะคะ
นี่บาง
มีคุณป้าท่านหนึ่ง เขาเก็บผัก
อันนี้โอ้ย
สวนครัวหลังบ้านมาขายให้
บวบ
บวบเหลือง
กับเราค่ะ ซึ่งขอบอกว่า แพงมาก คือเห็นว่าเราเป็นเมียฝรั่งแล้วแบบว่าจะเอาแพงจากถุงละสิบ นางขายให้เรายี่สิบบาทจ้า
เธอชงยา
เขาบ่นเขาบ่นแล้ว เขาไม่ได้ค่าตัวค่ะทุกคนค่ะ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเห็นไหมนี่เหงื่อ
เหงื่อเหงื่อ
แบะยื้อหลังค่ะ
ไม่ได้ค่าตัว
ค่าเอ้ย
แล้วนะ
ทำงานฟรีเลย
ทำงานฟรี
ค่าตัวเละเลยอย่างเงี้ย
อ่ะแกงเห็ด สั่งกับใบมะขามอ่อน
ผักชีใบเลื่อย
อันนู้นโอ้ยใบเว้ยไอชะพลู
อืมจะแกงอ่อม อ่อมเนื้อ
นี่ออมเนื้ออยู่นี้ค่ะ ขณะที่ช่างทำงานหนักหนา ดูดิพี่ดำทำอะไร พี่ดำเป็นผีบ้านผีเรือนมาก
สำหรับสุดท้ายนี้นะคะ อุ้มต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ป้าน้าอาพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจช่องน้อยๆของอุ้มนะคะ และก็ครอบครัว <laughs> ครอบครัวนะคะของอุ้มเนาะอาก็ต้องขอบคุณจากใจจริงๆเลยค่ะสำหรับ พี่ๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะถ้าหากว่าอุ้มไปตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงก็อย่าเพิ่งเสียใจนะคะ อุ้มจะพยายามนะคะ ไล่ตอบให้ได้ทุกๆคนเลยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนมาดูน้องแมวกัน ซึ่งตอนนี้ที่บ้านมีแมวเกือบ ยี่สิบ ตัวค่ะ <laughs> คุณพ่อนะคะ ไม่ยอมไปทำหมันจนตอนนี้นะคะ อุ้มต้องมาไล่จับทีละตัวเพื่อที่จะไปทำหมันเนาะอ่าซึ่ง สองตัวเนี่ยนะคะเพิ่งคลอดลูกไปอ่าก็ เดี๋ยวเรามาจัดการชีวิตน้องแมวกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามนะคะกำลังใจอุ้มไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าจุงกะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่มีกับข้าวด้วยนะกินไหมคะ อันนี้ก็ดอกกระเจียวเนาะเป็นผักแบบบ้านๆ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
I can control. Hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Yeah, yeah. 너무 어려워. 항상.